สวัสดีครับผมจ่าบอยเจบีครับผมโหหลังจากทำงานนะครับ ไปห่อฝรั่งเสร็จปุ๊บลูกค้าสั่งภูแลนะครับก็ต้องวิ่งส่งนะครับส่งที่ทำงานนี่แหละไปไปดูดีกว่าผมจะส่งฝรั่งเอ้ยไม่ใช่พี่จุดส่งสับปะรดครับผม
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is all around us.
โอเคครับถึงแล้วครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูสับปะรดภูแลนะครับอลังกำลังขายอยู่ นี่มาแล้ว
Little more shining star to the sky, looking high. All the people you're the one and only you know. Want to be with you, call my name like ooh. Somebody else, that is you.
นี่ เตรียมไว้ให้แล้วนะครับสามสิบกิโลเอาไปส่งถึงที่เลย
The only one dreamy, you already feel it there.
นี่ได้กิโลแล้ว
Spotlight, do I wanna know? You look into my eyes and
ภูแลครับภูแลเชียงราย เชียงราย ที่เดียวในประเทศไทย
You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. My love, let me if you want
ลูกอะไรวะเดี๋ยวผมหาลูกเล็กใหญ่มันได้สัก มันได้สักสองโล
มาแล้วครับไหนครับวันนี้
โอ้อย่างดีครับ
มีคนหาหาไหนในคนซื้อไง เดี๋ยวจัดให้ไม่มีเวลามานั่งถ่ายนะครับคนซื้อครับ ว่างถึงได้ถ่ายนะครับ บางคนประชดครับไหนล่ะคนซื้อเออเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยววันนี้จัดให้ครับ อยากดูดีนัก โอเคเดี๋ยวเตรียมไปส่งก่อนนะครับเลยลูกค้าสั่งไว้สามสิบกิโลนะครับ
My love, let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight, tonight.
ไม่มีคนซื้อครับแต่ได้ตังค์ครับ ไม่มีคนซื้อแต่มีตังค์ มาปอกสับปะรดนะครับเตรียมส่งลูกค้าครับน้อง
สวัสดีครับผมอาหลัง เจ บี Channel ครับวันนี้มาแพ็คครับเป็นแผนกแพ็คครับผม
ไปชมกันเลยวันนี้จะปอกได้กี่ลูกตามผมไปเลยครับผม พอเสร็จแล้วเราก็จะมาเฉาะตานะครับตรงนี้ ตรงลูกตามัน ทางตาก่อน นี่นะครับ <laughs> ชีวิตพ่อค้านะครับพ่อค้าก็มีอลังมาช่วยนะครับอลังเจบีมาช่วย นี่คือสับปะรดที่ปอกแล้วนะครับปอกแล้ว รอ packing นะครับส่วนที่อยู่ตู้ด้านนู้นนะครับไปดูข้างหน้าดีกว่า ไม่นู่นตู้ นี่ครับสีเขียวนี่นี่เห็นไหม นี่ก็มี โอเค เดี๋ยวเรามาปอกกันต่อดีกว่านะครับว่า วันนี้จะปอกได้กี่ร้อยโล ครับผมได้สับปะรดมาแล้วนะครับทีนี้ก็ไปส่งของ ไปกันเลยดีกว่า